คุณยายพาที่เป็นแม่ค้าขายผลไม้ในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วแกคือแม่มดแห่งเทือกเขาดาวเหนือ ปลอมตัวมาเพื่อที่จะสืบหาเด็กที่ทำความดี แกจะออกตระเวนค้นหาตั้งแต่ตอนเช้าทุกๆวัน เป็นเวลาเนิ่นนานผ่านไปได้หนึ่งปีแล้ว แต่ก็ยังไม่พบและไม่มีวี่แววของเด็กที่แกต้องการเลย จริงๆแล้วไม่ใช่เจตนาดีอะไรดอก แม่มดต้องการเด็กดีไปปรุงยาชนิดหนึ่ง ก็คือเป็นส่วนประกอบของยานิรันตราย หรือยาอายุวัฒนะนั่นเอง ส่วนผสมอย่างอื่นพร้อมแล้ว ขาดแต่หัวใจของเด็กที่กำลังทำความดีแค่นั้นเอง ผลไม้ ผลไม้จ้า ผลไม้สดใหม่จากขั้วเลยทีเดียว เชิญแวะมาชิมมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ราคาถูกถูก แม่มดเข็นรถเข็นที่มีผลไม้อยู่เต็มคันรถ และปากก็ร้องตะโกนไปทุกตรอกซอกซอย สายตาของคุณยายพาแม่มดก็จะมองซอกแซกไปรอบๆ และในที่สุด สายๆของวันนี้ แม่มดเจ้าเล่ห์ ก็เจอสิ่งที่ต้องการจนได้ เมื่อสายตาของแกมองเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินจูงมือคนตาบอดข้ามถนนตรงทางม้าลาย ใช่เลย เราเจอเด็กที่กำลังทำความดีแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆ คิดแล้วแม่มดในคราบร่างของยายพาก็ค่อยๆเดินสะกดรอยตามหลังเด็กหญิงผู้นั้นไปทันทีอย่างไม่รอช้า เมื่อเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นคนอื่นๆแล้ว แกก็ตะโกนเรียก หนูจ๋า ยายมีผลไม้อร่อยๆ จะลองกินดูสักชิ้นไหม ยายให้ฟรีๆเลยจ้า อ้าว ทำไมถึงให้หนูฟรีๆล่ะจ๊ะ เด็กหญิงถาม ก็เพราะว่า ยายน่ะรักเด็กๆยังไงล่ะจ๊ะ นี่ไง แอปเปิ้ล หรือจะเอาแคนตาลูปเนื้อฉ่ำๆกรอบๆก็ได้นะหนู ยายให้ ว่าแต่แม่หนูชื่ออะไรจ๊ะ แม่มดถาม หนูชื่อเด็กหญิงกบค่ะคุณยาย อ้อ ชื่อน่ารักดี กินเลยกินเลย นั่น นั่นแหละ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมจ๊ะ แม่มดแกล้งถามเด็กหญิงกบที่กำลังกินแคนตาลูปอย่างอร็ดอร่อย และแค่นาทีเดียว เด็กหญิงกบก็หลับผล็อยไป เพราะในผลไม้นั้นผสมยานอนหลับอยู่นั่นเอง เด็กหญิงกบตื่นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมเก่าๆกลางป่า และเมื่อมองออกไปที่หน้ากระท่อมก็มองเห็นยายพากำลังก่อไฟและยกหม้อใบใหญ่ขึ้นวางบนเตา และในหม้อยักษ์ใบนั้นมีกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพรคละคลุ้ง และไม่นานแม่มดหรือยายพาก็เดินเข้ามาในกระท่อมพร้อมกับมองมายังเด็กหญิงกบพร้อมพูดว่า ฮ่าฮ่า ตื่นแล้วหรือเจ้าเด็กน้อย เป็นยังไงล่ะ ผลไม้อร่อยไหม นั่นแหละคือผลของการตะกละกินของจากคนแปลกหน้า และตอนนี้ข้าก็กำลังจะกินเจ้า กินเด็กที่ทำความดีนี่แหละ มันจะทำให้ข้ามีชีวิตที่นิรันดร์ อย่าทำอะไรข้าเลยยาย เนื้อตัวของข้าสกปรก และข้าก็ยังไม่ได้อาบน้ำ เจ้าว่าอะไรนะ ยังไม่ได้อาบน้ำดอกหรือ ใช่แล้วจ้ายาย หากยายอยากจะกินฉันจริงๆ ก็ให้ฉันได้อาบน้ำก่อน เนื้อตัวจะได้สะอาด ไม่เหม็นสาบนะยายจ๋า แม่มดมีสีหน้าครุ่นคิด และก็พูดว่า อืม จริงของเจ้าเด็กหญิงกบ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงไปอาบน้ำให้สะอาดที่ลำธารนั่น และอย่าคิดหลบหนี เพราะรอบๆป่าแห่งนี้มีอันตรายรอเจ้าอยู่ เจ้าไม่มีทางจะออกจากป่าแห่งนี้ได้ นอกจากข้าจะพาเจ้าออกไปเอง ได้ได้จ้ะยาย ถ้างั้นหนูไปอาบน้ำก่อนนะ เด็กหญิงกบพูดแล้วเดินไปที่ลำธาร และสายตาของเธอก็มองหาทางหนีทีไล่อย่างรวดเร็ว และเธอก็คิดได้ว่า จะต้องดำน้ำหนีไปให้ไวที่สุด ก่อนที่แม่มดจะรู้ตัว เพราะเธอเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วย สามารถดำน้ำได้นานเลยทีเดียว และเมื่อไปถึงลำธารลึก เด็กหญิงกบก็แสร้งทำเป็นอาบน้ำ สายตาของเธอชำเลืองมองไปที่ยายพา หรือแม่มด ก็เห็นว่าแม่มดแก่กำลังใช้ฟืนเติมไฟอยู่ ไม่ได้หันมาทางเธอ เด็กหญิงวัยเก้าขวบก็ตัดสินใจดำน้ำทันที และถีบตัวออกจากบริเวณนั้น และไปขึ้นฝั่งริมตลิ่งที่ไกลออกไป และก็ออกวิ่งอย่างสุดกำลังไปยังทิศด้านตะวันออก เพราะเธอจำได้ว่าเมืองอยู่ทางทิศนั้น โดยเธอได้สังเกตดวงอาทิตย์เป็นเป้าหมาย สักพักก็มีเสียงวิ่งตามมาไกลๆ เด็กหญิงกบตกใจกลัวมาก เธอไม่กล้าหันกลับไปมองทางด้านหลัง เธอยังคงวิ่งต่อไป และเริ่มรู้สึกหมดแรง มีเสียงยายพาหรือแม่มดได้ร้องตะโกนมาไกลๆ เจ้าเด็กกะล่อน จับได้ข้าจะกินตับของเจ้าก่อนเลย อย่าหนีนะ เจ้าหนีไม่พ้นดอก ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงแม่มดใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แต่ทันใดนั่นเองก็ปรากฏมีแสงประหลาดแลบแปลบขึ้นตรงหน้าของเด็กหญิงกบ พร้อมกับการปรากฏตัวขึ้นของหญิงชราคนหนึ่ง ท่าทางใจดี ผมของนางสั้นเสมอหูและมีสีทอง นางถือไม้เท้าที่ทำด้วยไม้ไผ่ และก็พูดกับเด็กหญิงกบว่า อย่ากลัวไปเลยเด็กน้อย เรามาช่วยเจ้าแล้ว เราชื่อซาเวีย เป็นผู้ตรวจการแห่งการทำความดี หากใครทำความดี เราจะรู้ได้โดยทันทีเลยทีเดียว ระบบออโต้ในสมองของเราจะรับรู้และจับสัญญาณความดีได้ และเราซาเวียก็รู้เธอได้ทำความดีเสมอ เอาล่ะ ไม้เท้านี้จะช่วยเธอปราบแม่มด เธอสั่งการไปที่ไม้เท้า แล้วมันจะทำตามคำสั่งของเธอ เราขอมอบให้เธอไว้ จงเก็บรักษามันไว้ให้ดี พูดจบ ซาเวียก็หายไปทันที และแม่มดก็วิ่งมาถึงพอดี เด็กน้อยไม่รอช้ารีบพูดกับไม้เท้าทันที ไม้เท้าจ๋าจงช่วยหนูด้วยการไล่ตีแม่มดใจร้ายไปให้พ้นจากเมืองของเราด้วยเถอะ เมื่อเธอพูดจบ แม่มดหรือยายพาก็หัวเราะกาก และก็พูดว่า นี่เจ้าคงกลัวจนเสียสติไปแล้ว ถึงได้พูดกับไม้ไผ่นั่น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ นางหัวเราะยังไม่ทันจบ ไม้เท้าก็เริ่มขยับ และลอยละลิ้วตรงเข้าหานางแม่มดทันที และลงมือตีอย่างไม่ยั้ง ช่วยด้วย อะไรกันนี่ ผี ผีหลอก ยายพาแม่มดตะโกนอย่างตกใจด้วย งงด้วย และก็กลัวด้วย ตอนนี้หัวของนางบวมปูดและโนขึ้นเหมือนลูกมะกรูด สุดท้ายก็ต้องวิ่งหนี และก่นด่าไปตลอดทาง แม่มดวิ่งจนไปถึงตัวตลาดที่มีคนอยู่มากมาย ในขณะที่ไม้เท้าก็ลอยตามหลังไป และตีที่ก้นของนางไปเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มมองเห็นและพากันหัวเราะอย่างขบขันที่เห็นหญิงแก่หรือยายพาแม่ค้าผลไม้ วิ่งไปมือก็ลูบก้นไป ปากก็ด่าไป เพราะชาวบ้านมองไม่เห็นไม้เท้าวิเศษนั่น ในที่สุดแม่มดใจร้ายก็ได้หนีหายไปจากเมืองและไม่กลับมาอีกเลย ส่วนเด็กหญิงกบก็อาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขและร่ำรวย เพราะเธอขอพรจากไม้เท้าวิเศษได้ และเมื่อได้ของมาแล้วก็นำไปแบ่งปันต่อเด็กๆและชาวเมืองอย่างเอื้ออารี จนชาวบ้านต่างก็เรียกเธอว่า เจ้าหญิงกบผู้ใจบุญ จบ